何も見えない夜空、一筋の流れ星、キラキラ眩しい姿に勇気をもらったよ。いつかあんな風になれる日が来るかもしれない。希望が運んできたんだ、新しい季節の未来。初めても始めよう。不安でもいける平気いつもそうさ、絆がここにある。駆け抜けるしさ、追いかけて星になる。止まらない止まれない、まだ小さくても一人じゃないから諦めないで進めるんだ。立ち上がった数だけ光るさ。
何気ない言葉がいつの間にか力に変わる。だから全部ぶつけ合うの、喜びも悲しみも。 I love 光をした手には映ってるの息を出し未来掴む奇跡の物語。二人の青春さ、遠い空ではなく届かない届きたいよ、もっとスピード上げて。向かい風にまた心ごとさらってそうでもささやき合うそっと目を出した想い守ろう。信じてる、それだけじゃ叶うわ
叶うまで走るしかないつながり続けて。
ต้นเหลวค่ะ
さあ導いて夜のパーティー、日が暮れて始まるバケーション、もっとククと引き寄せたらジョーカー、スリルにはまるあなたと私、スパイラル切ない、ああ目が回る体はまた舞い戻る街に彩られカーニバルはしゃスピードにバラやまない恋心にはもうない気分は豆のビナ行くキャメルだだだファンタジーバレ見せられて魅惑の魔法かけられてこの胸の心の旗エスコートしてスピバラ Fantastic lover 誘惑のスパイダー乱して刺激をもっとちょうだい Fantastic lover 誘惑のスパイダー最高のミラクルを yeah yeah 熱く熱く燃え盛る瞳はいつもより甘くこのままさらわれてああ大人になりたくて情熱と欲望入り混じるあの日の記憶はよみがえる愛を止めて笑い止めて思い焦がれてるからカーニバルはしゃげスピードバラ終わらない夢心地フィーバーもうない気分は豆飛び出す行くキャナレだだだカーニバルもう一丁スピードバラやまない恋心にはもうない気分は豆飛び出す行くキャナレだだだファンタジーバレ見せられて魅惑の魔法かけられて名を上げた夢の国へきっとファンタジースターこの胸の音の旗エスコートしてスピバラ Fantastic lover 誘惑のスパイダー乱して刺激をもっとちょうだい Fantastic lover 誘惑のスパイダー最高のミラクルを yeah yeah
ฉันชอบชื่อพวกแกจริงๆเลยวะ อะไรนะตะกี้นี้มีมีชื่ออะไรบ้างนะ เฮ้ยไม่เอาต้นหลิวดิ ชื่อก่อนหน้านี้มีชื่ออะไรนะอะไรกมลชนกอะไรสักอย่างอะไรป่ะ เออ เออใครก็ไม่รู้แหละสวัสดีครับคุณกมลชนกครับ ไม่คืออย่างนี้อย่างนี้ใครเคยดูไหมเคยดูพวก พลอยขาเคยหนูเคยดูพวกละครป่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณกมลชนกครับ คุณกมลชนกวันนี้เราไปทานข้าวกันนะฮะ เคย เอ่อไมค์ไปไหนอีกหนึ่งไมค์ฮะ ใครเอาไมค์ เอ็ม ซี ผมไปเออโอเคใครกินไปเอาใครไปเดี๋ยวนี้ นะเคยเคยเคยใช่ไหมน้องพลอยเคยดูละครไหมพวกแบบบ้านใส่ทองหรือโอ้โหเก่ามาก
อ่าพจมาน
อะไรนะแบบ น้องพลอยชื่อจริงชื่ออะไรลูก
ชื่อพลอยชมพูค่ะ
สุดยอด คือ มันเป็นเสน่ห์นะ ของ เอ็ม ซี ที่ต้องคู่กับพี่เนี่ยแต่ละคนเนี่ยไม่ค่อยปกติ ทั้งชื่อ คือคือไอ้ใครที่ผ่านมือพี่มาเนี่ยโหฟังฟังดูโคตรดีเนาะ ตอนแรกๆจะอย่างเงี้ยแต่แรกๆจะหงิมเหนียมจะหงิมหงิมเว้ย รู้จักนิชิไหม เอ็ม ซี ที่คู่กับพี่งานมารุยะ เออเออมันโดดงานมันโดดงาน ให้เขาไปทำงานทำการกันเถอะจริงๆเออมันโดดงานเอ้ยไม่ไม่ใช่คือจริงๆอ่ะเราเอา อะไรอะไรมีปัญหาอะไรฮะมีปัญหาอะไร หยอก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 อ่ะคืออย่างนี้ ก็คือว่ามันต้องมีเสน่ห์อะไรบางอย่างนะอย่างเช่นอันนี้เป็นชื่ออะไรนะพลอยชมพู
ใช่
โอ้โหชื่อโคตรเท่นะฮะกมลชนกอย่างนี้ อันนี้นี่ก็ผ่านผ่านมือผ่านตีนเอ้ยไม่ใช่ผ่านผ่านเวทีมาระยะมานะฮะกี่กี่รอบ กมลเฮ้ยมากกว่านั้นกมลชนกมากกว่านั้นกมลชนกเออเนาะเฮ้ยแต่รอบนี้น้องพลอยขา
ค่ะพี่แบงค์
Yumeminoru อ่ะ Yumeminoru เนี่ยปกติเนี่ยผ่านมือพี่มาแบบหลายครั้งมาก สมาชิกเนี่ยไม่เคยซ้ำหน้าเลยมีซ้ำหน้าไอ้สองตัวเนี้ย นะฮะเราจะไม่พูดถึงมันนะฮะไม่พูดไม่พูดไม่พูดถึงไอ้สองคนนี้แต่พี่อยากรู้ ไปเก็บเด็กน้อยสี่คนนี้มาจากไหน หนูมาจากไหนลูก หนูมาจากดาวไหนลูกเอาใครก่อนเอาใครก่อนใครเด็กสุด เอาอย่างนี้เอาเอาใครสวยสุดดีกว่าให้โหวตให้โหวตอยากฟังใครอยากฟังเสียงใคร ชมพูนุชค่ะชมพูนุชค่ะชมพูนุช เฮ้ยไอ้นี่ไว้ก่อนไอ้นี่ไว้ก่อนอีอีชมพูนุชเอาไว้ก่อนเออกมลชนกกับชมพูนุชไว้ก่อนมันเก่าแล้วเอาเด็กใหม่ดิเอาเด็กใหม่เอาเด็กใหม่โอเคครับเอาเด็กใหม่เออโอเคนะ เอออีก อะอะไรนะ
งานแรกวงนี้
อ๋อ ไม่ไม่ไม่มันมันซ้ำหน้าแล้วไม่เอามันซ้ำหน้าแล้วเออ น้องพลอยขาน้องพลอยอยากเจอใครคะอยากอยากรู้จักใครก่อนเอ่ย
อยากรู้
เอาเอาเด็กใหม่นะไม่เอาสองตัวเนี้ยเอ้ยไม่เอาไอ้สองคนเนี้ย
ไม่ไม่เอาน้องสองคนนี้เหรอคะ อ่า ก็อยู่อยู่ใกล้ๆนี่ก็เอาคนนี้เลยค่ะ
รักนะ อ่ะแนะนำตัวเองนิดนึงลูกเอาเอาไอ้ไอ้ไม้ไม้ใช้ได้ก็ส่งให้เขาไปก่อนสิเออทำงานทำการหน่อยแล้วเออจะเหมาจะเหมาเนาะ เอาใช้ได้หมดเลยนะฮะ
ชื่อสาค่ะ
สาอ้าวไหว้สาเถอะลูกอ้าวไหว้สาไหว้สาหน่อยเลยไหว้ไหว้สานะฮะชื่อจริงชื่ออะไรคะ
พันภาษาค่ะ
พัด แต่ละคนเนาะ เฮ้ยอยากรู้อยากโหวตมากเลยใครชื่อเท่สุดวะอ่ะ อันนี้เพิ่งมาเป็นงานแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออรู้สึกไงบ้างลูก
ตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นมากนะฮะ ใคร อะไร อ๋อเชียร์น้องใช่ไหมเดี๋ยวขึ้นเวทีว่าเราอะไม่ขึ้นใช่ไหมอ่าอย่าได้ให้เห็นนะ <laughs> หยอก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 อ่ะโอเคชอบพี่คนไหนมากสุดลูก
พี่ทามค่ะ
ไอ้อยู่อยู่ แกบอกจะนกได้หนึ่งฮะ นับไปนะลูกอ่าพี่อยากได้โหวตนะฮะว่าชอบพี่คนไหนมากสุดสองคนนี้นะฮะโอเคจ้ะเป็นไงฮะตื่นเต้นไหมครับวันนี้
ตื่นเต้นมากๆมาก
มากๆเลยใช่ไหมฮะมีอะไรอยากบอกแฟนคลับไหมฮะ
ก็
แฟนคลับที่จะมาติดตามหนูหรือขับไล่หนูอะค่ะ หยอกหยอกหยอก
ก็ฝากติดตามค่ะแล้วก็อาจจะเต้นผิดไปบ้างก็จะปรับปรุงฝึกฝนให้มากกว่านี้ค่ะ
พลอยมีเต้นผิดด้วยเหรอลูกไม่มีนะ
ไม่มีนะเก่งมากแล้ว
เออพอพี่ไม่ได้ดูใช่ไหมพลอยบอก
อ่าปรบมือให้หน่อยค่ะ
โอเคน้องสานะครับผมอ่ะคนต่อไปพลอยอยากคุยกับใครคะ อ๋อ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 
ก็ก็เรียงเลยก็คนนี้เลยค่ะ
อ่าโอเคอยู่ใกล้ฮะใกล้มือใกล้เท้านะฮะอ่ะชื่ออะไรคะลูก
ชื่อข้าวค่ะ
เฮ้ยอะไรวะตะกี้เนี้ยเฮ้ยมีมีมีใครกดกระชาได้ฮะ
ชื่อข้าวค่ะ
อ๋อชื่อข้าวนะฮะโอเค น้องข้าวชื่อจริงชื่ออะไรลูก
ปุญยิสาค่ะ
เฮ้ยชื่อเท่ชื่อเท่จำไม่ได้เลยสวยๆนะฮะ อ่ะสรุปชื่ออะไรนะ
ข้าวค่ะ
ไม่ใช้ได้หรอ โอเค อ่ะรู้สึกไงบ้างครับวันนี้ขึ้นครั้งแรก
ก็
ชื่อสรุปชื่ออะไรนะปุณปุณปุณอะไรนะปุญญวี
เหนื่อยค่ะ ปุญยิสาค่ะ
อ๋อปุณนิสาอ๋อโอเคอ่ะรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกเหนื่อยค่ะ
บุญวิถี อะไรนะบุญวิถีสถานีเหรอ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยเหนื่อยอะไรคะลูกเหนื่อยใจ
เต้นค่ะ เหนื่อยทุกอย่าง
ตอนเนี้ย ในใจน้องอะบอกเลยว่าเหนื่อยใจกับ อี เอ็ม ซี เนี่ยกูเหนื่อยเลยเนี่ยว่าเดี๋ยวไปกูลงไปอ่ะเอาดีๆเอาดีๆเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ตื่นเต้นอยู่ค่ะ
ก็เห็นเต้นอยู่นี่คะ
พี่แบงค์พี่แบงค์น้องน้องดูหน้าน้องด้วยนะ
โอเคโอเคจ้ะจ้ะจ้ะอ่ะมีอะไรอยากฝากแฟนคลับบ้างไหมฮะ
ก็ วันนี้ก็อาจจะเต้นผิดไปบ้างเพราะว่าก็ตื่นเต้นอยู่ ก็จะปรับปรุงให้ดีกว่านี้ค่ะ
เฮ้ยเพื่อนเขาพูดอยู่ลูกอย่าเพิ่งตกเพื่อนเขาพูดอยู่โอเคนะนิ่งๆนิ่งๆให้เขาพูดก่อนนะฮะอ่ะไอ้ที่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 อ่ะครับอ่ะอีกรอบนึง
ก็ ก็ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่แบบเต้นผิดหรือว่าอาจจะผิดจังหวะไปบ้างอันนี้ก็จะเก็บไปปรับปรุงค่ะเพราะว่าก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน
ครับผมโอ้โหดีมากนางงามมากๆเลยนะน้องข้าวของเรานะฮะคือสรุปว่าชื่ออะไรวะคุณคุณนิสานะฮะโอเคใช่ไหมที่พูดถูกนะโอเค โอเค โอเคอ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอวาค่ะ
ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามหรือศูนย์สี่ดีลูก
ศูนย์แปดค่ะ
เฮ้ยเราเจอคนตบมุกได้เลยเว้ยเออศูนย์แปดเลยฮะ อ๋อ ศูนย์แปดนี่ใช่ที่สองตัวมันรวมกันใช่ไหม งงงงงใช่ไหมใช่ไหมที่ชินจิกับไอ้เขารู้อ่ะ นี่ไงคือจะได้รู้ไงว่าฟัง เอ็ม ซี อยู่หรือเปล่า เออไม่รู้ใช่ไหมคะปล่อยมันจางๆไปค่ะมันจางไปแล้วลูกมุกมันจางไปแล้วค่ะโอเคอาจารย์เอวาค่ะชื่อจริงชื่ออะไรลูก
ชื่อเอวาค่ะ ชื่อเล่นชื่อเอวาค่ะ
ชื่ออะไรนะชื่อจริงชื่อเอวาชื่อเล่นชื่อเอวา โอเค
ค่ะพอขี้เกียจตั้งค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคคนนี้มีคอนเทนต์อะไรคะ พี่กมลชนกเขาบอกว่าคนนี้มีคอนเทนต์ค่ะ อ๋ออ๋อคนนี้เอาเก็บไว้ก่อนใช่ไหมโอเคอ่ะยังไงต่อนะลูกวันนี้เป็นไงบ้าง
อันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะแอบเต้นผิดท่าหนึ่งด้วย พี่ริวน่าจะรู้
ดูหน้ามันก่อน ดูหน้ามันก่อน ตรงไหนวะ อ่ะโอเคเอาเต้นผิดไปรอบหนึ่งใช่ไหมพี่ดูไม่ไม่ออกค่ะเพราะพี่ไม่ได้ดูหนูค่ะ โอเคอ่ะเราเล่นเราเล่นอ่ะวันนี้มีอะไรอยากฝากแฟนคลับไหมคะลูก
ก็ฝากติดตามทั้งยูเมะแล้วก็หนูด้วยนะคะ
จ้าฝากน้องเอวาเนี่ยอ้อมอกอ้อมใจแน่ โอเค ทำไมพี่รู้สึกว่าคนนี้พี่ไม่กล้าเล่นเยอะ กลัว
นี่ขนาดไม่เล่น
อันนี้น้องคอนเทนต์นะให้น้องคอนเทนต์
ชื่อเลค่ะ
เฮ้ยโชเฟอร์เป็น เธอก็รู้ว่าเลนี่คือที่สุดของพี่ ใช่ใช่ใช่แต่เลเขาออกไปแล้วนะ เขาออกไปแล้วนะ อ๋อน้องชื่อเลเขาว่าเป็นเลตำแหน่งของเลเลยใช่ไหมคะไปเก็บมาจากไหนคะเนี่ย เฮ้ยแค่จะสักขยะ ทำไมเอออยากรู้อยากรู้เห็นพี่ๆเขาบอกว่าหนูเป็นตัวคอนเทนต์ของวงเหรอฮะ ยังไงฮะคนนี้รู้จักคนนี้ไหมฮะ น้องคนนี้ น้องใหม่เลยใช่ไหมฮะ แกะกล่องของวันนี้เลยใช่ไหม พี่พี่เขาไม่หลอกไงมาลูก พี่เขาไม่หลอกมายังไง มาเองใช่ไหมคะโอเคแล้ววันนี้เป็นไงบ้าง
ไม่เป็น
เอาเอามันไปติดเอามันไปติดกับเอเอามันไปติดกับเอวาไปเอาแกสองคนมาสู้มาสู้กับฉันมาตอนเนี้ย โอเคขอบคุณมากอ่ะเอาตบมือกันน้องเลน้องเลน้อง อ่ะ คือคือหนูทำดีแล้วค่ะลูกหนูไม่ผิดโอเคทำดีแล้วค่ะสุดยอดดี love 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 นะ love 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 อ่ะโอเคเอาสองคนนี้มาละคิวสองคนละ อ่ะ น้องบอยสัมภาษณ์
คะ
ค่ะ
สัมภาษณ์เหรอคะ
จู่ๆก็ส่งให้แล้วก็เลยแบบ
อ่ะโอเคอ่ะนุ พอพอพอสัมภาษณ์เลยลูก
สัม ให้หนูสัมผัส
เฮ้ยสองคนเนี้ยสุดยอดคอนเทนต์หนูลุยเลย
โอ้โห กินข้าวหรือยังคะ
เฮ้ยชอบอ่ะชอบกินข้าวเพียงกัน
กินแล้วค่ะ
กินอะไรเป็นอาหารเนี่ย กินอะไรเป็นอาหาร
หนูแนะนำตัวได้ไหม
คือฟีลเหมือนอะไรรู้ป่ะป้าพูดได้ไหมลูก อ่ะชมพูนุชอ่ะเร็วอ่ะ
ค่ะชื่อต้นหลิวค่ะ
อ่ะสรุปจะชื่อชมพูนุชหรือชมต้นหลิว
ชมพูนุชชื่อจริงค่ะแต่ว่าต้นหลิวเป็นชื่อเล่นค่ะ
อ๋อ ครับผมเป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ก็โอเคค่ะเหมือนว่าได้กลับมาเต้นครั้งแรกในรอบหลายปีหลังจากที่เป็น
สิบปีที่แล้ว
ไม่ใช่
อ๋อ
สามหรือสองปีค่ะ
อ่ะโอเคครับ
ใช่
คือแล้วใครไปชวนมา
ไม่ก็แค่เราอยากจะเต้นเฉยๆก็เลยทักพี่ทามไปทักทักในเพจไปว่าคนยังว่างอยู่ไหมคะ
ไม่
<laughs> แล้วก็โผล่มาเลย
อ๋อเหรออ๋อ คือคือคือกำมลชนกบอกว่าตอนนี้กูกำลังว่างเลยมาเลยมาเลยมาเลยกำลังขาดของกำลังขาด ของกำลังขาด แล้ววันนี้ได้ได้ซ้อมกันกันเยอะไหมคะ
ซ้อมน้องๆตั้งใจมากค่ะก็ซ้อมค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
ครับผมวันนี้เป็นไงบ้างฮะคุณเอ่ออาจารย์อาจารย์
หนูไม่ใช่อาจารย์
รู้สึกไงบ้างฮะ อาจารย์เป็นไงบ้างฮะอาจารย์เด็กๆเป็นไงบ้างฮะลูกศิษย์ลูกศิษย์เป็นไงบ้างฮะลูกศิษย์ทั้งสี่คนนะฮะเป็นไงบ้างวันนี้
ซนมากค่ะตอนขึ้นงาน Energy เยอะมากแต่ว่าขึ้นงานปุ๊บพี่หนูกลัว
จ้ะโอเคนะฮะไม่เป็นไรอยู่เขาบอกว่าอยู่เอ่ออยู่ใกล้ผู้ใหญ่อะหมาไม่กัดอยู่แล้วค่ะไม่เป็นไรเนาะโอเค พี่ดิวกัดเองนะฮะโอเคดีครับผมชมพูนุชถือว่าดีถือว่า ถือว่าเหนือนะครับผมอ่ะมีอะไรอยากฝากแฟนๆไหมเดี๋ยว
ก็ตอนนี้ขอฝากวง Yumeminoru ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนะคะแล้วก็ขอฝากต้นหลิวนะคะนอกจากต้นหลิวจะเต้นแล้วต้นหลิวยังเป็น เอ็ม ซี งาน Iconic Idol Fest ด้วยนะคะแล้วก็งานต่างๆสามารถจ้างงานได้ค่ะ
เอามันไปเก็บดิโอเคนะฮะจริงๆต้นหลิวของแกต้องมาอยู่กับฉัน แต่แกต้องบอกว่าทางฝั่งนู้นเนี่ยมีใครมีงานบ้างไหมจ้างทางนี้ก็ได้เออ อ๋อไม่ให้ไปนะฮะ
ต่อที่คนสุดท้ายของเรากันดีกว่าค่ะ
เฮ้ยเอาตบมือหัวหน้าวงนะหัวหน้าวงเอาตบมือไม่ดังเลยไม่พูดนะฮะโอเคเอาถือสองไม้ไปเลยอ่ะ ครับผมอ่ะคนกมลชนกฮะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไทม์กมลชนกค่ะ
เวลาของกมลชนกมาแล้วค่ะทามกมลชนกนะครับ แค่บอกวันนี้เป็นไงบ้างฮะทามชมพูนกคะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเผางานอีกแล้ว
ตลอดนะพวกเองอ่ะเออ
เผางานทุกงานไทนี่สตาร์ก็เพิ่งซ้อมได้ไม่กี่รอบเนาะ
ครับผม สามรอบใช่ไหมครับโอเคคือพี่คือเรื่องเรื่องของเรื่องอะพี่ทามเขาไม่ว่างเขางานเยอะเนาะเออ
ใช่ สามรอบอีกแล้ว ใช่ ธุรกิจเยอะ
ธุรกิจละตัวนะครับผมเออโอเคอ่ะสุดท้ายนะฮะกมลชนกอยากฝากอะไรกับแฟนๆบ้างไหม
ก็ฝากกดไลค์แฟนเพจ Yumeminoru ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากเข้าวงยูเมะก็ติดต่อได้เลยนะคะทางแฟนเพจเข้าใช่ไหมคะทักเลยค่ะทักเลยค่ะ <laughs> ทักเลยค่ะ ก็ยังรับ member อยู่เรื่อยๆนะคะ
ครับผมโอเคนะครับผมใครที่อยากจะ
ทักมาค่ะ
อะไรนะ อ๋อโอเคใครที่อยากจะมาเป็น member ใหม่นะครับผมของ Yumeminoru อโนเนเซนไออโม Yumeminoru นะฮะก็สามารถสามารถมาสมัครได้นะครับผมเดี๋ยวพี่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไทม์เขาจะเป็นคนสัมภาษณ์เองนะครับผมบอกเลยว่าเลี้ยงดูด้วยลำแข้งนะฮะวงนี้นะฮะโอเค
ใช่ ไม่ได้กระทืบน้อง
จริงเหรอ อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เราเข้าใจเราเข้าใจเราเข้าใจโอเคนะฮะงั้นขอเสียงปรบมือดังๆกับ
เห็นไหมเห็นไหม
Yumeminoru ครับเดี๋ยวให้เด็กๆลงไปพักกันก่อนนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
เออโอเคนะครับผมน้องพลอย
ค่ะ
พี่รู้สึกถึงสายตาของหลายคนบอกว่าเมื่อไหร่พวกเองจะ